วันนี้บรรยากาศพิเศษเนาะสำหรับคลิปนี้คลิปนี้ พามาชมฝูงกาเนาะ ไถนาแล้วก็มีกาวิ่งตามตูด แล้วก็นกนานาชนิด เขาคอยกินแมลงเนาะเขาคอยมากินแมลง เป็นวิถีชนบท การทำไร่ทำนา ก็ต้องเร่งรีบในการทำ กลัวฝนตกเนาะ วันนี้พามาชมฝูงกากาเยอะมากเลย ยี่สิบสามสิบตัวได้มั้งประมาณนี้ ขนาดอยู่ตรงนี้ประมาณสี่ตัวนะ อยู่ตรงนี้ประมาณสี่ตัว อยู่บริเวณรถไถเนี่ย เยอะเป็นสิบอะ ใช่ทั้งหมดเลยดำๆนะคือกาทั้งหมดเลย ไม่รู้ตอนกลางคืนเขาไปนอนที่ไหนแต่อยู่ที่ บ้านหลังนี้ไม่เห็นมีเนาะ นี่แหละ นะเยอะไหม เห็นเขาบินขึ้นนะ นี่แหละเป็นลักษณะนี้ ของการทำไร่ไถนาปีนี้พิเศษ มีกามา ตามตูดรถไถด้วย <laughs> เออ สำหรับวันนี้เนาะ พามาชมฝูงกาจ้า เวลาไถนา มีกาด้วย เป็นเวลาช่วงบ่ายเนาะ ช่วงบ่ายก็เลยมี ฝูงกาฝูงนกลงมาหาจิกแมลงเวลาเขาไถนา นี่คือวิถีชนบทของเรา วิถีธรรมชาติ ฝั่งด้านนู้นนาคุณลุงเขาไถเสร็จหมดแล้ว แล้วก็ คุณพ่อเขาก็มาตัดหญ้าเป็นที่เรียบร้อย ฝั่งด้านนู้น ฝั่งด้านทิศตะวันตก ตัวที่สีสีเขียวๆนี่คืออ้อยไม่ใช่ต้นข้าวเนาะ ส่วนบริเวณนี้ก็เป็นต้นหญ้าต้นข้าวที่ หก เรี่ยราดตอนที่ ของปีที่แล้วเนาะ ก็ลุงเขาให้คุณโยมพ่อคนที่ขับรถไถอยู่เนี่ยมา มาทำนาให้สำหรับปีนี้ ก็สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝูงกาด้วยกันกับตอนที่ คุณโยมพ่อเขาไถนา ก็ ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะพามาชมวิถีธรรมชาติวิถีของสิ่งมีชีวิต วิถีของชนบทของเรา ให้นึกถึง วิถีแบบดั้งเดิม เก่าๆแต่เพียงแค่เปลี่ยนจาก การไถนาใช้ควายมาเป็น รถไถแทนเนาะ สำหรับในยุคใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอ จบไว้เพียงแค่นี้เนาะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และติดตาม ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา นำคลิปดีๆเรื่องราวดีๆ แล้วก็เรื่องธรรมชาติเรื่องสิ่งมีชีวิตมาให้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมและติดตามจ้าขอบคุณมากจ้า